จะมอบให้ดูครับ โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ นี้เนี่ยมาอยู่กับช่องนะครับ จ่าโย่ เรชซิ่งนะครับ วันนี้เราจะพาไป เอาเวฟ100อุ่นเครื่องอีกแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำใหม่นะครับเรียบร้อย เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาครับวันนี้ เราจะเอาไปอุ่นเครื่องกันหน่อยครับ ไม่ได้ขับนานแล้วครับ ขับแต่110ครับช่วงนี้ เราจะขึ้นถนนใหญ่เลยครับ ถนนใหญ่ถนนใหญ่ครับ อุ่นเครื่องจะประมาณโลกว่าๆครับถนนใหญ่ เพราะว่าถนนมันไม่ค่อยยาวนะครับถนนมันสั้นๆนิดเดียวครับ มันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ แล้วค่อยๆไปครับ อันนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับประมาณ5 โมงเย็นนี่แหละครับประมาณนี้ ยังไม่ได้ทำใหม่เลยครับเรียบร้อย กำลังหาตังค์อยู่นะครับ ไปเรื่อยครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันหยอดครับ สเตอร์ยังไม่เปลี่ยนเลยครับสเตอร์ ยังเป็น14 28อยู่เลยครับ เป็นสเตอร์ขับเล่นครับ ครับมีคนน้ำมันหมดด้วยครับ ผมไม่ได้ช่วยครับน้ำมันผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ นี่แหละ ขับไปเล่นหน่อยครับวันนี้ ขับแรงไม่ได้นะครับ แดกน้ำมันครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นก๊อกดูดอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันท่วมชอบท่วมนะครับ ต้องใส่เป็นก๊อกดูดเอานะครับ ครับต่อไปนะครับ ก็ไม่ได้ขับมาบนถนน นานแล้วนะครับเพราะว่า ตั้งแต่โควิดมาไม่ได้ขับไปโรงเรียนเลยนะครับตอนนี้ ขับแต่110ไปนะครับเพราะว่าตำรวจก็เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวพ่อจับนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ขับมานานแล้วนะครับขึ้นมาบนถนนครับ ก็พอขับได้อยู่นะครับเจอ428ครับ ผมก็ขับประมาณนี้นะ ไม่กล้าขับแรงครับ ไม่กล้าหมอบครับเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวเจ็บครับ เอาขับไปเรื่อยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้โหควันไหลครับ โอ้โหควันไหลเยอะมากนี่ครับ เดี๋ยวเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ กลับมารันอินเฉยๆครับไม่ใช่รันอินนะครับกลับมาอุ่นเครื่องครับ ไม่ได้ขับนานนะครับจอดไว้ครับ นะครับรถเยอะมากเลยนะครับตอนเย็นครับ ไปละเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ ควันออกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ จะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะยาวไม่ยาวนะครับคลิปนี้ ลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ หมวกก็ไม่ค่อยปิดสนิทนะครับ หมอบครับไปครับหมอบเลยครับ จะหมอบไปดูครับ ไปแล้วครับหมอบแล้ว มันออกแล้ว ขับแรงไม่ได้ครับควันออกครับ โอ้โหเจอน้ำอีกแล้วครับ จังหวะนี้ จะรอดหรือเปล่าครับจะรอดหรือเปล่าครับ โอ้โหดีแล้วครับน้ำไม่ขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นครับจังหวะนี้ครับ ก็เด็กเยอะนิดนึงครับเด็กน้อยครับเด็กน้อย เดี๋ยวผมจะไปซอยนี้นะครับ โอ้โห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  โอ้โห ย่างอ่อนครับ ลมไม่ค่อยมีครับ กล้องตรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ กล้องไม่ตรงขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาหมอบนะครับ <laughs> ทางสั้นก็จะหมอบนะครับ นี่ครับก็จะเป็นวัดนะครับผม โอ้โหทางไม่ดีเลยครับ ยางก็เล็กด้วยครับประเด็นครับเราจะดุ้งเอานะครับ ขอบล้อจะดุ้งเอานะครับ นี่ครับก็จะโผล่มาที่เดิมเลยนะครับ โผล่มาที่เดิมเลยครับก็วนกลับไปที่เดิมนะครับแค่นี้ครับ โอ้โหลูกหน้าลูกหน้าลูกหน้า ดับครับดับดับดับ พอลีดใช้ดีนะครับพอลีดใช้มาประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับ45 บาทครับ พอลีด ใช้ดีมากเลยนะครับพอลีดมีอูนะครับ ตั้งองศาผมซื้อแยกนะครับ ประมาณ100 บาทนะครับแป้นองศา มีหลายสีอยู่นะครับเพราะว่า มันหมดนะครับสีอื่นหมดเหลือแต่สีทองผมเลยเอาสีทองมานะครับแป้น นะครับเป็นก๊อกดูดครับใช้ก๊อกดูดครับ ก็ประหยัดน้ำมันนิดนึงครับ ไม่แดกครับไม่ค่อยแดกน้ำมัน จะจอดให้ดูสภาพรวมๆกันนะครับ บิดไม่ฟันแม่ถึงหมดปอกเลยนะครับ นี่ครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จะจอดให้ดูสภาพรวมๆกันนะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ขับไปก่อนครับไปเรื่อยก่อนนะครับ ผมก็ ลืมไปครับก็ มีช่องดีๆมาแนะนำนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับ รถนี่นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้นะครับ ขึ้นช่องไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ ช่อง จำชื่อช่องมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ เดี๋ยวจะจอดให้ดูครับสภาพรวมๆนะครับ เดี๋ยวผมครับแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวให้ผมทำให้ผมเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรก่อนนะครับ ให้มันไม่ควนก่อนครับเดี๋ยวผมจะ มาขับแบบ แซดให้ดูนะครับแบบ ขึ้นถนนใหญ่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เข้าอุ่นเครื่องเฉยๆครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพรวมๆนะครับ นี่ครับสภาพรวมๆ ตอนนี้ นี่ครับสภาพรวมๆของเวฟ100ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ